โอ้ที่ปู่ว่ามานี่มีแต่ผีติ
ผีโอ้ มีแต่ผีวัด มีแต่ผีนั่นน่ะวานเดี๋ยวกลับมา
ครับ อืม
ได้กลับมานะ
อืม
ไปบ่เก่าละ โถกับเก่ามันกลับมาเก่ามันไปนั่นจะอยู่ 40นะกลับมา41เสีย
เออ ครับ เออเอา สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ FC ครับ ตามแนวทางโค้งสุดท้ายฟันธงเอาแข็งๆของปู่จ่อยกกค้อวันนี้ครับ FC ครับ มาหาปู่อยู่ฮอดวัดฮอด ที่แหละครับมองเพิ่นอยู่เพิ่นละวางหันปู่ไปขอนแก่นเด้อครับเด้อไปอำเภอมันจานะครับเนาะ ก็เลยได้โทรคุยกับปู่เอาบัดนี้โค้งสุดท้ายกันตามปู่มาถึงวัดเลยครับ FC ครับ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางครับ FC ครับ ก็นี่ก็คือวัดของปู่ครับศาลาที่ว่าเสียขึ้นยังเป็นเสาสากหลากอยู่ครับ FC ครับอันนี้เสาศาลาเด้อครับเด้อแต่ว่าหังบ่ทันได้ทางเทิงบ่เห็นนะครับมีแต่เสาตั้งไว้ก่อนครับ FC ครับ ปู่จ่อยพระโตหรือว่าปู่จ่อยกกค้อ FC ครับมื้อนี้ปู่สิวงให้ตัวใดเนาะครับเนาะ โค้งสุดท้ายเอาแข็งๆเลยครับ FC ครับให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ไปเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับเนาะปู่เพิ่นก็นั่งถ่ายอยู่พอดีครับ FC ครับ นมัสการปู่
อาจจะได้พ่อนี่พอสวยไหนหนาวอากาศเนาะ
ครับผม หนาวอากาศเย็นปู่
อากาศเย็นมัน
ครับไข้แน่อยู่ มื้อนี้ ก็บ่หนาวปานใดดอกปู่มื้อนี้ก็ได้ แต่ว่ากะ
แต่ว่าตอนเด็กที่จังไดเนาะ
ครับผมตอนดึกๆมากก็สิไข้แน่อยู่แล้วก็สิหนาวได้ห่มผ้าพุ่นละ
ตอนนี้ว่า
<laughs> เป็นไดปู่ไปขอนแก่นมาปู่
เออก็ไปว่าง่ายก็
ครับ
ไข้แน่เลยล่ะ
ครับผม
ไข้แน่แล้ว
ไข้แน่ดีขึ้นหลายแล้วเนาะปู่เนาะ
ดีขนาดแล้วไปให้ไปหน้าเลยอยู่เลี้ยงงัวเลยอยู่
ครับโอ้ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงนั่นบ่ปู่
โอ้ไป ไปเลี้ยงงัวได้แล้ว
ครับเอาปู่คือว่าอันขอนที่เพิ่นเอามาอัน คนผูกคอตายใส่บัดติ
แม่
ไปผูกใส่ในขอนใหญ่กระดอกกระเดียนเป็นต้นไม้บ่ปู่
ต้อง มันต้นไม้แต่กี้มันบ่ถล่มเลยสมัยที่มันถล่มเนี่ยมันบ่โดนคือโดนก็สิโดนเติบแล้วไป
ครับ ครับ
เห็นไปให้อาจารย์ไปแล้วเขาฝันแล้วมันยากอะไรเนาะ
โอ
อ้ายก็ย่างได้เนาะ
้ ครับ
ไป ออกมาหัวอ้ายก็เลย
เพิ่นเอาขอนหมองคนผูกคอตายมาดังไฟ
แม่ดังไฟงัว
โอ
เลี้ยงงัว้
ครับ
ก็สิศูนย์ด้วยบัด
โอ้ครับผม
นั่นล่ะ เห็นว่าฮะ
อันเพิ่นเลยมาหักหลังมาติปู่
แม่ข้างหลัง
อ๋อครับผม
หักหลังไว้แล้ว
แปลว่าผีมาหักหลังเพิ่น
แม่
ก็เลยได้เข้าโรงพยาบาลมานะ
แม่
ว้าตัว บัดนี้ปู่ไปนั่งเอาจะเป็นจังไดปู่
แล้วนี่มีเล็กน้อยละ น้อยมา เล็กน้อยแล้วก็เล็กน้อย
อัน
นั่ง
ในขอนนั่นบ่ปู่
แม่ที่แรกผู้เฒ่าก่อนล่ะเอามา
อ๋อ
นั่งสามล้อมา
อืม
อันนี้เกี่ยวกับตัวนี้หรือไป
ครับวิญญาณเพิ่นสิงอยู่หั่นบ่ปู่
แม่น ก็บัดนี้เล็กน้อยขี่รถ สามล้อตามหลังอีก
อ๋อ
เอามาเสียงตัวนี้มันเข้าความฝันว่ะนะ เข้าความฝันเลยว่านะ
อืม
เอาเด็กน้อยไปอันแหเอาหัวป่ามาให้เนาะ
ครับผมอืม
เอาแหวาน
อืม
เอาแตะหัวมันมามันก็ศูนย์
เออ อ๋อ
น้ำวานลงน้ำเนาะ
ครับ
วานลงน้ำมันหอบมาหอบมาหอบมาให้
อืมเอาแหนี่พันหัวหอบหัวมาให้ปู่บ่
แต่รับเอา แม่นแม่นนี่
อ๋อครับผมอืม
หอบหัวมาผู้ก็รับเอา
ครับ
น้ำมันก็น้ำเนาะ
ครับผม
นี่
อืม
นี่ละมันมีตัวนี้ละฟันธง ล้านเปอร์เซ็นต์ละ
โอ้ครับผม
แล้วขึ้นนะเด้อขึ้นตั้งแต่นะ
อ๋อ
ขึ้นหาหนึ่งในแค่นั้นเนอะ
อืม อืม
ที่ นี่นะโสคำเก่าหรอไป
โอ้ เออครับผม
วนเวียนโสคำเก่าละ
อืม
วันนี้หรอ
อืมโสคำเก่ามาแต่หม่องเก่านี่ว่าติปู่อืม
แม่ มันสิลงรางส่วนมากเลยอาจารย์มันสิลงรางเพราะว่าปั้นเนี่ยปั้นเนี่ยมัน
อืม ครับ อ๋อ
เหยียบแล้วมันสิลงตารางนะ
ครับ
ใช่ไหมเดี๋ยวอาจารย์มันสิลงตาราง
อืม คือ
เผื่อๆมันสิมาทั้งสามตัวนะพวกทั้งล่างทั้งบนนะเนาะ
คือว่าผู้เฒ่าเพิ่น มาก่อนว่าติปู่
ที่สามรอบ เขามาก่อน
อืม
ยังหน่อยมาตามคนมานะ
ผู้เฒ่าขี่สามล้อมาก่อน
ยังหน่อยขี่ตามหลัง
เด็กน้อยก็ขี่สามล้อมาคือกัน
ก็เลยมาเขาก็ฝันนี่แหละ
อืม ครับผม
อันแหลงน้ำมาเราต้องหัวป่ามาให้อาจารย์อาจารย์ก็เลยรับเอา
อื ม อัน ผู้วานแหนี่เป็นผู้ใดปู่
ก็จะเป็นปูนะ
อ๋อเป็นผีหรือเป็นคนปู่นี่
ผี
โอ้ที่ปู่ว่ามานี่มีแต่ผีติ
โอ้ มีแต่ผีวัด มีแต่ผีนั่นน่ะวานเดี๋ยวกลับมา
ครับ อืม
ได้กลับมานะ
อืม
ไปบ่เก่าละ โถกับเก่ามันกลับมาเก่ามันไปนั่นจะยี่สี่
เออ
สิบไปกลับมาสี่เอ็ดเสีย
ครับ เออเอางวดคืองวดที่แล้ว
แมนมันจะกลับมามันจะขึ้นอยู่
อืม อ๋องวดนี้ก็กลับมาหม้องเก่าอีก
นะ
อันซุมผีซุมเก่านี่บ่ปู่
ว่านแห ว่านแหแมน ว่านแหลงน้ำไปแล้วขึ้นมา
อืม
ว่านแหทีหนึ่งเด้อขึ้นมา
ครับ
มันจะขึ้นมันจะขึ้นตัว
อืม
ที่กลางเหรอวะขึ้นน้อยอยู่ละ
อ๋อครับผมอืม คือวานแหลงน้ำแล้วก็เลยเอาขึ้นมา
หอบมากขึ้นมาเด้
หอบ แหห่อหัวขึ้นมาบ่ปู่
แมนหอบขึ้นมา
อืมครับผม
ส่วนคืออะไรกี่ล่ะคือเขา อันที่ว่ายังนิดหน่อย
อืม
ที่รถทำ
เออขี่รถหกล้อบ่ปู่
ถอยลงมา
เออ
นั่นละ ถอยลงหลัง
อ๋อ ครับผมอืม
สามคนแม่นบ่
ครับผม อืม
นั่นละ
ครับ อืม
แต่ว่ามันลงน้ำแล้วมันขึ้นมาน่ะ
เออ
ขึ้นมามันเกิดสิเม็ดสองตัวเนาะ
อ๋อ
แม่นบ่
ครับผม
น้ำหนึ่งน้ำสอง
ครับอืม
เอาใส่นี่นั่นน่ะ
อืม
สองแม่นเนาะแค่นั้น
ครับอืม
5เดี๋ยวนี้มัน5 501 504
ครับ
บัดนี้502แค่นั้น
โอ้
ขึ้นแต้มพ่อเอาแค่นี้ละ
โอ้
ได้
เอาขึ้นแค่สอง
ใช่เพราะมันขึ้นมาเด้
ครับผม
มันลงน้ำแล้วมันเลยขึ้นเอาหอบขึ้นมาให้นะ
ครับผม
มันต้องขึ้น
เอาเป็นฟันธง เอา สองตัวนี้ตัวใดก็ปู
สองตัว
ครับผม
5 2
52โอ้ครับผมสองตัว 52
โอ้ อะไรสามตัว5 5 0 4นะ
โอ้504อยู่แล้วแต่ว่าสองตัวนี้เอา52
เออ
โอ้ครับผม
5 2 4 2แค่นั้นพอ
ครับ
อ่ะวงกลมเลยล้านเปอร์เซ็นต์เลย
วงกลม52
แค่นั้นล่ะ
ครับ
เพราะมันหอบขึ้นมาเด้ แค่นั้นล่ะ ชุ่มนี้คือเก่าล่ะ
ซุ่มนี่ก็ยังอยู่ชูเก่า
แม่น วงกลม
วงกลม52นี่บ่ปู
นะ
ครับ FC ครับ
ตัวร่องนี่บ่นั่นก็ได้ พอมาแล้วตัวร่องนี่ก็มันก็ได้พออยู่มันอยู่ในตัวแล้ว
โอ้ครับผม
เพราะว่าหอบขึ้นมาเด้
หอบขึ้นมา จากศูนย์นี่เป็นสอง
แม่น
ครับผม
ตายอยู่แต่มันตายแม่นว่าเฮาเลยหอบขึ้นมานะขึ้นจากน้ำมันเป็นหนึ่งแล้วมันเลยขึ้นมานะ
ครับ ครับผม ครับ
ก็คือรถล่ะรถถอยลงมา
ฟันธง ชุดแรกที่ปูฝันนี่เป็นชุดบนแมันบ่ปู
แม่น
ชุดบน ชุดสองนี่มี504นี่เป็นชุดล่าง
จ้ะ สี่นะช่วงนี้เนาะ
ครับผม
สอง
มี04 05แล้วก็มี52 54
แค่นี้ชุ่มวงกลมนี่แหละชุ่มนี่ตัวร่อง
ครับผม ครับซุ่มนี่ ซุ่มนี่เป็นร่อง
นะ
อันนี้ก็ร่องบ่ปู
ร่อง
วงกลมไว้นี่ชุดเน้น
นั่น
ครับบัตร3ตัวบนของปูนี่369ตั้งแต่คลิปแรกที่ออกไปเนาะปูเนาะ ครับ369ก็มี30มี31มี 30ครับออกไปเบิดได้ปู
ได้ออกไปเนี่ย ได้ออกไป มันเปลี่ยนไปเลยเนาะตัวนี้
ครับผมมันเปลี่ยนบ่ได้แล้วมันออกคลิปไปแล้วครับ
ว่า ยานเป็นหานะยานเป็นหาทางมันก็
ครับ
ไม่เขาดอกนี่เขาสองตัวก็ดีละหกกับเก้าตัวเดียวกัน
ครับผม ครับ6กับ9ตัวเดียวกัน
หา หากับหกกับตัวเดียวกัน
ครับผม ก็เลยมื้อนี้ฟันธงโค้งสุดท้าย
นะ
จากปากปูนะครับเด้อ จากปากปู ฟันธงไปเลยครับ FC ครับ
เขาดอกอาจารย์เขา
3ตัวบน369ครับ FC ครับ แล้วก็มี301อันนี้เป็นชุดบน ตัด2ตัวออกมามีอยู่30 31ครับ33ครับ FC ครับ แล้วก็เน้นๆคือ3ตัว369นะครับเนาะ FC ครับ ชุด ตัวนั้นบ่ได้ตัดยากครับ FC ครับเอาอยู่ในหันเลย369นะครับเนาะแล้วก็เอา FC เบิ่งไปนำครับ FC ครับ ฟันธงโค้งสุดท้าย3ตัวบน2ตัวล่าง นะครับเนาะอันชุดล่างกับชุดตั้งหากนะครับด้วยชุดบนกับตั้งหากพี่ครับหมายว่าโอ้อันใดชุดบนชุดล่างชุดบนชุดล่างก็เขียนไว้นะครับชุดล่าง504นี่เป็นชุดล่างครับพี่ครับตัด2ตัว04 05 52 54ครับพี่ครับตัวกันนะครับเนาะตัวเน้นๆคือตัววงกลมไว้04กับ05ครับพี่ครับตัววงกลมไว้อันนี้ก็คือชุดร่องครับพี่ครับนะครับเนาะ มาจาก504นะครับพี่ครับแล้วก็369นี่ ตรงๆครับพี่ครับ
บน
ตัดเลนเอาเลยครับเด้อมี36 39เท่านั้นครับพี่ครับกับ301นี่ครับพี่ครับ FC ก็มักจัดกะจัดขัดกับพันโค้งสุดท้ายของปู่จ่อยบ่มีอีกแล้วครับป่านนี้ครับมีแค่นี้นะครับเนาะ
เรียนให้ด้วยคือวงกลมให้เลยเรียนให้ด้วย
ครับ วงกลมให้นี่ปูวัด ฟันธงไปแล้วจักล้านเปอร์เซ็นต์ปู
2 ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้2 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ FC ครับบ่เอาล้านหนึ่งคือเพิ่นเอา2 ล้านไปเลยครับ FC ครับมั่นใจของปูนี่ บางที่นี่มา3ตัวบน2ตัวล่างบางที่มาตั้งแต่ ล่างบางที่มาตั้งแต่บนครับพี่ครับบางที่มาทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะ กลับไปดู กลับไปชมคลิป ที่ผ่านมาได้ครับพี่ครับปู่จ่อยกกค้อนะครับเนาะย้อนกลับไปเบิ่งคลิปหลังคลิปที่ผ่านมาก็ได้ครับว่าของปู่จ่อยนี่เขามาจากงวดจากงวดแล้วครับพี่ครับ เลขของปู่ก็พอหลายตัวนะครับเนาะบนเป็นบนล่างเป็นล่างครับพี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ให้ FC โชคหมานร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเด้อ วันที่1 ธันวาคม 2566 นี่ครับมาชัยโยชัยโยเฮไปพร้อมๆกันครับพี่ครับ ยามมื้อแลงพ้อกันอยู่วัดปู่จ่อยมื้อนี้ครับพี่ครับขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ